สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ งานเงินความรักสุขภาพแล้วก็มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ด้วยนะคะ เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆของเรา สำหรับสีมงคลประจำวันนี้นะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เลือกใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงานแล้วก็การเงินเนี่ยเลือกใช้สีเขียวนะคะ งานเงินดีทั้งวันค่ะ หลีกเลี่ยงสีแดงนะคะในวันนี้ มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เช็คดวงกันทุกวัน คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณนะคะ สองแปดหนึ่งศูนย์ สองแปดหนึ่งศูนย์ เรื่องของการงานนะคะ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดูราบรื่นนะคะ โอเค ถือว่า เอ่อ ไม่ได้มีปัญหาหนักหนาอะไรนะคะ ตัวคุณเองคุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ งานที่ต้องใช้ความคิด ความคิดสร้างสรรค์ งานที่ใช้แบบว่าจินตนาการเนี่ยนะ ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์สามารถทำได้ดีมากนะ แต่จุดอ่อนในวันนี้คือ <laughs> บางทีจะทนเหนื่อยไม่ค่อยได้ คือบางทีถ้ามันมีงานที่จะต้องแบบว่าเออหนักๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบว่าไม่ค่อยไหว จะอืดๆเอื่อยๆเหนื่อยๆไปนิดนึงนะคะ ออกแนว <laughs> ไม่อยากใช้คำว่าขี้เกียจ แต่ว่าจะทำงานอืดๆหน่อย คือบางทีเราอยากที่จะแบบเออทำงานที่มันใช้ความคิด ความคิดสร้างสรรค์ คิดโน่นคิดนี่ของเราไป อะไรประมาณนี้นะคะ มากกว่า แต่ว่าไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ถ้ามันมีงานที่จะต้องใช้ความ เอ่อ ใช้พลังกายเยอะๆหน่อยก็ลองอดทนดูนะคะ กระตุ้นตัวเองหน่อย เรื่องการเงินมีใช้มีจ่ายสบายๆนะคะ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะ แนะนำก็แค่ว่าเอ่อบางทีค่าใช้จ่ายบางอย่างนะ ของฟุ่มเฟือย ของใช้ที่มันไม่จำเป็น หรือบางทีของจำเป็นนะ แต่ว่าตัวคุณเองคุณ คุณเป็นคนชอบอะไรที่มันสมบูรณ์แบบนะคะ ของดี ของแบรนด์ <laughs> ของแพง ต้องโดดเด่น ต้องโดดเด่นนะ เอาเป็นว่าก็ดูเงินในกระเป๋ากันแล้วกันนะคะ ถ้าไม่เดือดร้อนก็ไม่ว่ากันอันนั้น ทีนี้นะ ในเรื่องความรักนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ สำหรับคนโสดวันอาทิตย์ คุณค่อนข้างที่จะ ขอใช้คำว่าพอคาดหวังอะไร สมมติว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับใครบางคน อ่ะ อยากคุยกับเขาจังเลย วันนี้จะไม่ได้คุย <laughs> ถ้าสมมติว่าบางที เอ่อ มีคนมาคุยกับเราก็จะไม่ใช่คนที่เราชอบนะ มันเป็นบางทีมันอาจจะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าอาจจะมีเหงา มีรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะ ต้องระมัดระวังว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกใหญ่ ปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กแตกต่างกันไปในคนเกิดวันอาทิตย์แต่ละท่านนะขอให้ควบคุมอารมณ์นะคะบางทีมันจะมีช่วงที่เราบางทีอารมณ์เราขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์เหวี่ยงเวียงพออารมณ์เหวี่ยงเวียงแล้วแฟนทำอะไรไม่ถูกใจนะมันจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะพยายามหักห้ามอารมณ์แล้วก็เขาเรียกว่าระมัดระวังคำพูดคำจาแค่นี้ก็คงจะพอที่จะแบบว่าเออให้ผ่านไปได้เนาะคือมันไม่ได้ดั่งใจเราอยู่แล้วอะวันนี้ สุขภาพดีมากนะคะสุขภาพดีมากนะก็แนะนำให้บางทีดูว่าตัวเองทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะได้แบ่งเวลาดูแลสุขภาพบริหารร่างกายไหมนะคะเจออากาศบริสุทธิ์สะอาดหรือเปล่านะคะก็ลองพิจารณาดูแต่โดยรวมแล้วมันไม่ได้มีปัญหานะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ หกหกห้า หกหกห้า เรื่องการงานนะคะราบรื่นดีนะกับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะคะเอ่อ คือทำงานอย่างสบายอกสบายใจนะเราช่วยเขาเขาช่วยเราความช่วยเหลือมีอยู่รอบข้างนะคะตัวเราเองเราก็เอ่อเรียกได้ว่ามันมีการให้การรับมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมันก็เลยทำให้งานมันไปได้ราบรื่นนะคะวันนี้ถ้าจะมีใครสักคนมาขอความช่วยเหลือคุณนะคะไม่ต้องลังเลนะช่วยเขาเลยเพราะว่าในวันใดวันหนึ่งนะคะเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเขาอ่ามันก็เป็นไปได้เนาะการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะเดือดร้อนก็มีคนคอยช่วยคนในครอบครัวคอยให้การสนับสนุนเราอยู่แล้วตัวคุณเองก็มีใช้มีจ่ายนะแม่หมอมองว่าคุณสบายๆเลยทีเดียวนะคะใช้จ่ายส่วนตัวใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะช่วยเหลือคนในครอบครัวได้ด้วยโดยรวมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ความรักนะคะจะนิ่งๆหน่อยคนโสดก็อยู่กับตัวเองมีความสุขที่ได้อยู่กับตัวเองนะคะสงบสันโดษแค่นี้ดีแล้ว <laughs> อาจจะมีแวบๆคิดถึงแฟนเก่าคนเก่าบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ชัดเจนอาจจะเป็นบางบางท่านเป็นช่วงที่เหมือนกับเราพยายามที่จะปล่อยวางพยายามที่จะลืมอดีตพยายามยอมรับความจริงว่าเออฉันโสดแล้วนะก็จะอยู่ให้ได้นะคะนิ่งพอสมควรคนที่มีแฟนแล้วก็นิ่งเช่นเดียวกันจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากที่จะสนใจแฟนเท่าไหร่นะคะอยากจะแนะนำว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากอยู่กับตัวเองเราอยู่ในโลกส่วนตัวของเราเรามีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องพิจารณาไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับแฟนสักเท่าไหร่ก็ต้องพยายามพูดคุยให้เข้าอกเข้าใจกันนะคะคือในความสัมพันธ์เราจะตามใจตัวเองเลยก็ไม่ได้อยากคุยคือไม่อยากคุยก็ไม่คุยทำเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะคะมันต้องมีการดูแลเอาใจใส่เขาอาจจะคิดเขาอาจจะน้อยใจอยู่ก็ได้เนาะ ให้มันพอดีนะคะสุขภาพดีแข็งแรงนะคะเอ่อก็มีข้อแนะนำ อาจจะวันนี้กินเยอะไปนิดนึงนะคะนะเพราะเพราะว่าบางทีวันนี้คุณจะคิดในเรื่องของการกินหาของอร่อยอร่อยกินบางท่านได้ออกงานนะคะบางท่านก็กินอยู่ที่บ้านนี่แหละแต่ว่าอุ้ยของกินเยอะจังเลยอันนั้นก็อยากอันนี้ก็ชอบนะคะก็จะกินเยอะแล้วก็ออกกำลังกายน้อย น้ำหนักอาจจะขึ้นก็ได้เนาะช่วงนี้เอาเป็นว่าบริหารร่างกายด้วยนะกินพอเหมาะพอดีนะคะ ไม่ต้องอร่อยทุกอย่างก็ได้ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สี่แปด สี่แปด คนเกิดวันอังคารวันนี้การงานดีมากนะคะ ประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ มันมีความมั่นคงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณคาดหวัง และก็คาดหมายเอาไว้นะคะ อาจจะยังต้องเหนื่อยต่อไปอยู่ แต่ว่าคุณ คุณก็ไม่ คุณไม่มีปัญหา คุณสู้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะมีข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีความคืบหน้าในเรื่องการงาน ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ แล้วก็มีกำลังใจในการจะสู้ต่อไปนะคะการเงินคล่องตัวนะ มีใช้มีจ่ายนะคะ เดือดร้อนก็จะมีอาจจะเป็นแฟนเป็นญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะคะ เพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ในกรณีเราเดือดร้อนเนาะ โดยรวมคล่องตัวค่ะ การ เอ่อ ความรักค่ะ จะนิ่งๆนะ อึดอัดหน่อย คนโสดก็รู้สึกเหมือนกับว่า เออ ไม่มีเวลาให้ใครนะคะ วันนี้ <laughs> ไม่ต้องมาคุยเรื่องความรัก เราอยู่กับงาน คิดเรื่องของการวางแผนชีวิตนะ ทำยังไงฉันจะมีเงินเยอะๆ ทำยังไงฉันถึงจะมีความมั่นคง มีรถ มีบ้านทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ก็เลยไม่สนใจความรัก ไม่มีเวลาด้วยแหละนะ สมองไม่ว่าง คนที่มีแฟนแล้วนะ ต้องมี ก็มีเรื่องอึดอัดหน่อยนะคะ หลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด มันค่อนข้างที่จะนิ่งๆ ถามว่ารักกันดีไหม ก็รักกันดีแหละ แต่ว่าอาจจะด้วยนิสัยหรือด้วยสภาวะความสัมพันธ์ของเรากับแฟนเรามันไม่เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ ก็ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงในวันนี้ค่ะ ทำอะไรตามใจไม่ค่อยได้ สุขภาพแข็งแรงดีมากนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของการอาการแบบว่าปวดหัวไมเกรนอย่างเงี้ยนะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวคุณเองคุณ คุณทำงานเยอะพักผ่อนน้อยนะคะ ต้องบอกหาเวลาพักผ่อนนะ ทำงานพอดีพอดี คือเวลาที่คุณทำงานคุณจะจริงจังมาก แล้วคุณจะไม่สนใจอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะ โอกาสที่จะเกิดความเครียดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม การงานค่ะ วันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์โมโหฉุนเฉียวโมโหร้ายแล้วก็หงุดหงิด เพราะอะไร เพราะบางทีความเชื่อมั่นในตัวเองของเรานะคะ หรือบางทีความจริงจังของคุณ หรือความที่คิดว่า เออ คนอื่นทำอะไรไม่ถูกใจคุณนะ <laughs> เอาจริงๆ คือพอมันเป็นวันหงุดหงิดน่ะ คือถ้าปกติบางทีสถานการณ์เดียวกัน ถ้าเราไม่หงุดหงิด เราก็ไม่โมโหนะ เราก็เฉยๆ ใครจะทำอะไรก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นอกจากกับเพื่อนร่วมงานแล้วบางทีอาจจะกับหัวหน้าด้วยนะ ปีนเกลียวกันได้นะคะ เพราะว่าคุณเองคุณก็มั่นใจว่าคุณทำถูก แล้วเอ๊ะ อันนั้นทำไมไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้ ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะ มันก็จะทำให้งานราบรื่นเนาะ ถ้าเราไม่ต้องทะเลาะหรือไปหงุดหงิดกับใครนะคะ จะมีความสุขมากขึ้น งานก็จะไปได้ดีขึ้นนะคะ การเงินยังดีค่ะ มั่นคงยังไปได้เรื่อยๆนะคะ เอ่อ เราทำงานไปเรื่อยๆ เงินมันก็จะพอกพูนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งจนถึงขั้นที่ว่าบางทีคุณอาจจะกำลังวางแผนการลงทุนเพิ่มเติมนะ วางแผนซื้อบ้านซื้อรถนะ ซื้อทรัพย์สินนะคะ แปลงจากเงินที่เราหามาเนี่ยเป็นทรัพย์สิน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ต้องดูด้วยว่าหนี้สินในระยะยาวจะเป็นยังไงพิจารณาให้ดีนะคะ เรื่องความรักไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ก็จะมีเรื่องให้หงุดหงิดเนาะคนโสดอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆแฟนเก่าคนเก่าทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเรายังไม่โอเคที่จะสานสัมพันธ์ใหม่ก็ยังเศร้ายังเสียใจกับเรื่องราวเก่าๆอยู่ก็มีนะคะหรือบางท่านเราสนใจทำงานแต่ก็มีคนพยายามจะมาจีบทำให้คุณรำคาญอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะอืมทีนี้เอาเป็นว่าวันนี้มันมันไม่เหมาะสำหรับเรื่องความรักส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งการใช้อารมณ์นะไพ่ของการหงุดหงิดโมโหใช้อารมณ์และใช้คำพูดคำจาที่มันแรงเกินเบอร์นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากสำหรับคนเกิดวันพุธไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานหรือกับแฟนนะคะเพราะฉะนั้นต้องควบคุมให้ได้แล้วก็สงบปากสงบคำแล้วก็สงบจิตสงบใจจะดีที่สุดลดปัญหา สุขภาพเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะคือโดยรวมคุณก็แข็งแรงอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยพออารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ฉุนเฉียวหรืออารมณ์ไม่พอใจกับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยทำให้แบบว่าออกแนวแบบว่าซึมเศร้าด้วยแล้วก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น พยายามทำใจให้สบายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วมันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วเราเราจะไปนั่งคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเล่าในอดีตฉันน่าจะทำอย่างนั้นฉันน่าจะทำอย่างนี้ไม่ต้องแล้วนะคะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอนาคตมันก็จะดีเองนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลค่ะ เป็นเรื่องสภาพจิตใจวันนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณ หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ การงานนะคะราบรื่นนะคะไปได้ดีวันนี้นะคะถ้าสมมุติว่าคุณได้ไปพบเจอคนใหม่ๆนะไปเจอไปงานอบรมสัมมนาหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาโอกาสในเรื่องของการงานนะคะโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆด้วยนะขอให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะคะอาจจะทั้ง ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะเราจะทำดีไหมนะคะต้องตัดสินใจนะแต่โดยรวมคนรอบข้างจะให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาแม่หมอมองว่าโอกาสที่เข้ามาจะเป็นโอกาสที่ดีและจะปรับเปลี่ยนชีวิตคุณให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำเร็จมากขึ้นด้วยนะคะไพ่ออกมาดีมากนะคือมันเหมือนกับว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณปรับเปลี่ยนไปแบบว่าไปในทิศทางที่แบบว่างานก็เจริญก้าวหน้ามากขึ้นเงินก็จะได้ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าดวงการเงินวันนี้มันเริ่มปรับเปลี่ยนและเริ่มมีการขยับนะคะสิ่งที่เราทำมานะก็จะเริ่มเห็นผลนะคะแล้วก็มันจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามานะคุณก็ขอให้ตอบรับโอกาสนั้นถ้าเรารู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะทำไมไอ้เรื่องนี้การลงทุนแบบนี้นะเราไม่เราไม่ถนัดเลยนะเรา เราตอบรับโอกาสนั้นเราก็ค่อยๆหาความรู้ไปได้นะคะมันไม่ต้องหยุดนิ่งเนาะเออก็ก้าวให้ทันโลกด้วยนะเออทันสมัยทันเหตุการณ์นะแล้วเดี๋ยวเงินก็มาเองนะคะ เรื่องของความรักนะคะคนโสดก็ยังคงทำงานยังคงพยายามทำชีวิตตัวเองให้มันโอเคให้มันสมดุลนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาคุยก็มีแต่เพื่อน ก็จะมาทางกลุ่มเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพูดเข้ามาคุยก็มีโอกาสที่จะมีการสานสัมพันธ์กันต่อไปอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ในตัวคุณเองคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังไม่นิ่งยังไม่แน่ใจยังไม่เจอถูกใจเท่าไหร่ คนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ยังไม่ยังไม่นิ่งยังไม่โอเคมากนะคะคุณกับแฟนคุณนะมันยังมีบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่สมดุลนะคุณยังต้องเอ่อเรียนรู้นิสัยใจคอแฟนเขาเองเขาก็ต้องเรียนรู้ข้อดีข้อเสียของเราด้วยนะคะยังต้องปรับเข้าหากันอีกใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะก็รอจังหวะดีๆนะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันเน้นที่การอลุ่มอล่วยประนีประนอมพยายามยอมรับในกันและกันนะคะข้อดีมันไม่ยากนะมันพออกพอใจกันอยู่แล้วไม่ได้สร้างปัญหาส่วนข้อเสียแต่ละคนเนี่ยมันต้องพยายามยอมรับแล้วก็มันจะมีทางสายกลางสำหรับที่จะสบายใจทั้งสองฝ่ายอยู่ก็ต้องหาตรงนั้นให้เจอนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพวันนี้นะอย่าลืมนะคะบางทีเราอาจจะจ้องจอนานเกินไปนะไหมจอโทรศัพท์จอคอมนะคะหรือว่าดูโซเชียลเยอะไปหรือเปล่านะอาจจะมีปัญหาแบบว่าเออเมื่อยล้าสายตาตาพร่าตามัวพวกนี้เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นนะอุปกรณ์สื่อสารนะคะการท่องโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆนานาวันนี้เบาๆหน่อยนะคะมันจะทำให้แบบว่ามีปัญหากับสายตาเราได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์เลขนำโชคไม่มานะคะ <laughs> โอ้ย มาเลขเก้านะคะแต่กว่าจะมาเอาเป็นว่าวันนี้ก็ เลขเก้าก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่อนข้างที่จะนิ่งคือต้องบอกว่าตัวคุณวันนี้ขอให้ทำในสิ่งที่ทำมาโดยตลอดนะคะมันอาจจะดูเหมือนมันไม่คืบหน้าเงินเอ่อการงานก็นิ่งๆไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ก็แล้วกันนะคะมันเหมือนกับว่าเราเคยทำยังไงก็ทำแบบนั้นแล้วก็ขอให้มั่นอกมั่นใจอย่าท้อซะก่อนนะคะเพราะว่ามันแค่ช้ามันแค่นิ่งแต่ความสำเร็จยังรอคุณอยู่ข้างหน้านะ ค่าใช้จ่ายการเงินนะคะการเงินแม่หมอมองไปถึงค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะคะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดเหมือนกันนะหงุดหงิดหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังมันก็เลยเหมือนกับไม่ถึงกับว่ามีปัญหานะแต่แม่หมอมองว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับเรื่องบางเรื่องที่ต้องจ่ายมากกว่าแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรนะคะเกี่ยวจ่ายให้ลูกหลานบริวารก็จ่ายไปเนาะ ทีนี้ในส่วนของความรักค่ะ คนโสด คุณทำแต่งานน่ะเออคุณไม่สนใจความรักอาจจะมีคนเข้ามาคุยแต่ว่าหนึ่งละอาจจะยังไม่ใช่สเปคแล้วก็มันยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่แล้วก็ตัวคุณเองคุณก็ยังสนุกกับการใช้ชีวิตโสดของคุณอยู่ นะคะทำงานให้เต็มที่ไม่ต้องไปพะวักพะวงกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเอาว่างหน่อยก็เที่ยวกับเพื่อนคุยกับเพื่อนแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วนะคะได้ทำตามใจตัวเองทำในสิ่งที่แบบว่ากำลังสนุกกับงานไง ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ คือจริงๆแล้วต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองคือบางทีคุณทำงานเยอะพอคุณทำงานแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องแฟนเรื่องความสัมพันธ์คุณไม่ได้บกพร่องคุณพยายามแบ่งเวลาแต่บางทีอาจจะมีบางทีด้วยความมั่นอกมั่นใจในตัวเองหรือด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปแล้วคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วทำดีแล้วแฟนทำอะไรน่ะไม่ได้เรื่องนะก็อาจจะแบบว่าเออมีเหวี่ยงมีหงุดหงิดโมโหบ้างก็อย่าให้มันเป็นเรื่องเนาะ สุขภาพร่างกายนะคะถือว่าก็แข็งแรงดีนะคะแต่ว่าบางทีด้วยปัญหาหลายอย่างจุกจิกทำให้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีปัญหาเฉพาะหน้านะเออของวันเนี้ยอันนั้นก็ต้องจัดการอันนี้เออมันก็จะมีความเครียดความกดดันบ้างก็จะมีปัญหาแค่นี้เองนะคะพอเครียดพอกดดันอาจจะมีปวดหัวปวดไหล่อะไรพวกนี้มาบ้างก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองก็แล้วกันนะคะอย่าเครียดมาก คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์เลขนำโชคของคุณนะคะ ห้าสองหนึ่งศูนย์ ห้าสองหนึ่งศูนย์ เรื่องการงานวันนี้ไม่ค่อยสบายใจนะคะอาจจะมีความกังวลใจในอนาคตนะคะไม่มั่นใจว่าไอ้ที่เราทำมาดีหรือยังนะคะเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนกับกลัวไม่สำเร็จกลัวไม่สมหวังกลัวไปต่อไม่ได้นะคะขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอคือบางทีมันไปอาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะคะสภาพจิตใจคือคุณก็ทำดีแล้วล่ะแต่วันนี้บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันรอคอยความสำเร็จนานเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจว่าตกลงฉันเหมาะกับงานนี้ไหมฉันจะทำต่อหรือฉันจะต้องไปหาที่อื่นหรือเขาเขาจะเอาฉันให้มันอยู่ในที่ทำงานหรือเขาจะไล่ออกหรือจะอุ้ยคุณสารพัดคิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดพอแล้วอนาคตไม่เป็นไร นะคือจริงๆวันนี้มันไม่ได้มีปัญหาเยอะนะปัญหาอยู่ที่สภาพจิตใจและความความอ่อนไหวความคิดมากความไม่มั่นใจของคุณขอให้ใส่ความมั่นใจลงไปแล้วเราแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอนาคตมันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะมันอาจจะมีตึงดึงตึงตึงบ้างนะคะดึงดึงเรื่องช้านะคะก็ต้องประคับประคองไป ทีนี้การเงินค่ะ การเงินก็จะต้องหมุนหน่อยตึงมือนะคะ เอาตัวนั่นมาโปะตัวนี้ตัวนี้โปะตัวนั้นไปก่อน เอาตัวรอดได้แหละ <laughs> แต่ว่าบางทีด้วยความที่ตั้งแต่ต้นเดือนมาเราอาจจะไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่นะคะ พอมาช่วงปลายๆก็เลยเออมันตึงไปนิดนึง แต่ก็ ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนี่ดีนะ แม่หมอมองว่าคนโสดหลายๆท่านอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะจากการที่คุณได้ร่วมกลุ่มกับเพื่อนหรือกับครอบครัวนะคะ อาจจะได้เจอคนถูกใจนะคะ มีเพื่อนมีคนในครอบครัวแนะนำให้รู้จักกัน มีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อไปด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าใครก็ตามแต่ที่เข้ามาคุยกับคุณในตอนนี้ มีโอกาสที่สานสัมพันธ์กันต่อไป คบกันไปแล้วดี คบแล้วรวยนะคะ ถ้ามาวันนี้นะ แต่ว่าบางท่านอาจจะเป็นวันที่คุณไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะ คุณมีเรื่องงาน คุณสนใจเรื่องงาน เรื่องหาเงินนะคะ เลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัวนะคะ วุ่นวายอยู่กับเรื่องนี้ <laughs> ไม่ได้สนใจความรักนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มีความสุขดี คือโดยรวมคุณไม่ได้เดือดร้อนไง คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ถือว่าวันนี้ดีนะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้พูดได้คุยกันในเรื่องของอนาคตนะคะ หรือบางทีต้องบอกว่าต้องพิจารณาดีๆนะว่าคุณกับแฟนคุณนะคะ คุณให้เวลากับแฟนคุณกับให้เวลากับงานอย่างไหนมากกว่ากัน คือมันต้องมีความสมดุลกันบางทีบางท่านอาจจะเหมือนกับว่าคุณนะคะทำงานเยอะแฟนคุณทำงานเยอะอ่ะพอช่วงไม่ได้ทำงานแทนที่จะมาใช้เวลาร่วมกันอ่ะมีภาระเกี่ยวกับครอบครัวเราต้องดูแลครอบครัวเขาดูแลครอบครัวอะไรก็ไม่รู้มันก็เลยทำให้แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันอันนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆแต่โดยรวมความสัมพันธ์อาจจะยังดูโอเคอยู่นะคะยังมั่นคงดีอยู่มีปัญหาก็จะได้คุยกันแหละ สุขภาพนะคะ วันนี้นะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตในขณะเดียวกันบางทีอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรู้สึกเรานะคะ ความผิดหวังความเสียใจหรือปัญหาบางอย่างนะคะในในไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรง <laughs> คือบางทีพอมีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลสภาพร่างกายมันก็จะเออบางทีก็ปวดหัวซึมเศร้าหายใจไม่อิ่มอะไรมันก็จะมีมาแหละนะคะ ก็ระมัดระวังว่าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดวงประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มีกำลังใจนะคะ สู้ๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็เราก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกเนาะ แต่ถ้าจำเป็นก็ดูแลรักษาตัวเองดีๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ สวัสดีค่ะ